เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็หกโมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าเช้าอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เอ็น จี โอ ต่างประเทศชี้เป้าตำรวจจับกุมค้าประเวณีพบเป็นหญิงกัมพูชาอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี พบปืนลูกซองในคลองใกล้บ้านมือยิงทพนยที่หนึ่งบ่อไร่เสียชีวิตเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านโค้ชตราดและประจวบประกาศเก็บสามแต้มเพื่อเก็บชัยชนะนัดแรกให้กับทีม สองหัวหน้าบอกพร้อม และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวี และตราดทีวี ดอทคอม เอ็น จี โอ ต่างประเทศชี้เป้าตำรวจจับกุมค้าประเวณี พบเป็นหญิงกัมพูชาอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พันตำรวจเอกวรวิทย์พิมายกลาง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรตราด กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดตราด พร้อมกำลัง นปภ.จำนวน สามสิบ นาย และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สภ.คลองใหญ่ ได้เข้าทำการจับกุมการค้าประเวณี หลังรับแจ้งจาก เอ็น จี โอ ต่างประเทศในการชี้เป้า โดยทั้งหมดได้เดินทางไปยังร้านคาราโอเกะ บ้านกงกลางหมู่ห้า ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สามารถจับกุมหญิงสาวที่มีพฤติกรรมค้าประเวณี และจับกุมได้ทั้งหมด สิบ คน รวมทั้งเจ้าของร้านที่เป็นธุระจัดหาชายหญิงอีกสองคน ซึ่งหลังจากการตรวจค้นจับกุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้พบหลักฐานว่าการค้าประเวณี สี่ คนเป็นหญิงชาวกัมพูชาอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี โดยทั้ง สี่ คนถูกชาวต่างชาติที่แสดงตัวภายหลังว่าเป็น เอ็น จี โอ ทำการล่อซื้อจนสามารถจับกุมได้ จึงควบคุมตัวมาพร้อมกับเจ้าของร้านอีกสองคนที่เป็นธุระจัดหาหญิงมาบริการ และเดินทางมาทำการสอบปากคำที่สภ.เมืองตราด โดยให้เจ้าหน้าที่พมจ.ตราดได้เข้าทำการสอบสวนด้วย ส่วนอีกหกคนนั้นไม่มีหลักฐานว่าค้าประเวณี ถูกจับกุมแล้วส่งให้ร้อยตำรวจโทรมรัน ศรีไกลพัก ร้อยเวรสภ.คลองใหญ่ดำเนินการตามกฎหมาย แต่ถูกตั้งข้อหาเตร็ดเตร่เพื่อค้าประเวณีและปรับคนละหนึ่งร้อยบาทก่อนปล่อยตัวไป พันตำรวจเอกวรวิทย์กล่าวว่าได้รับการประสานงานจาก เอ็น จี โอ ชาวต่างชาติทั้งสี่คนที่เคยร่วมทำงานกันในพื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีมาแล้วโดยทั้งสี่คนได้มาทำการสืบค้นข้อมูลในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่นานนับเดือน โดยวันนี้ได้ประสานมายังตนในพื้นที่ตำบลหาดเล็กว่ามีหญิงสาวชาวกัมพูชาขายบริการจำนวนมาก จึงนำกำลังเข้าตรวจค้น และพบว่ามีการลักลอบขายบริการจริง และขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึง หญิงสาวเหล่านี้ได้วิ่งออกมาจากร้านไปแล้วหลายสิบคน กระทั่งมาที่ร้านคาราโอเกะบ้านกงกลาง พบหญิงอยู่ภายในสิบคน อย่างไรก็ตามขณะนี้หญิงสาวทั้งสี่คนยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พมจ.ตราดว่าเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ หากไม่ถูกบังคับหรือถูกล่อลวงมา และอายุถึง ยี่สิบ ปี จะไม่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ แต่จะเป็นการสมยอม แต่หากพบว่าถูกบังคับขู่เข็นให้ทำงานนี้ เจ้าของร้านทั้งสองคนจะถูกดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์ และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พบปืนลูกซองในคลองใกล้บ้านโรงกระจ่างกลาง มือยิง นพนยที่หนึ่ง บ่อไร่เสียชีวิต เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก่อน เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขณะที่นายอนุพงศ์ศรีภาพงศ์และภรรยาได้พายเรือออกไปตกเบ็ดหาปลาในคลองตะลุง ตำบลประณีต อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ปรากฏว่าพบปืนลูกซอง ยาวอยู่ที่ริมตลิ่ง จึงได้แจ้งให้กับนายสังคมนินชวีวัน นายกอบต.ประณีต อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดได้รับทราบ ซึ่งนายอนุพงศ์เปิดเผยว่าตนเองและภรรยาได้พายเรือไปตกเบ็ดหาปลาในคลองดังกล่าว และได้พบปืนลูกซองวางอยู่ริมตลิ่ง ลักษณะ ปลายกระบอก หันไปทางคลองและด้ามปืนวางอยู่บนตะลิ่งที่มีต้นหญ้าปกคลุมเพียงเล็กน้อย เมื่อพบจึงโทรแจ้งให้กับเพื่อน ให้แจ้งนายกอบต.ประณีตให้รับทราบ และประสานไปยังกำนันตำบลประณีต เพื่อแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ นายเชษฐาลาภภูลกำนันตำบลประณีต ระบุว่าหลังรับแจ้งจึงได้เดินทางไปพบว่าบริเวณที่พบปืนนั้นเป็นริมตลิ่งที่ช่วงที่เกิดเหตุนั้นน้ำในคลองมีน้ำท่วมจึงมองไม่เห็น แต่เมื่อน้ำแล้งจึงทำให้พบลูกซองดังกล่าว ส่วนที่มีการตั้งข้อกล่าวหาและตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นปืนลูกซองของนายณรงค์กระจ่างกลางนั้น ซึ่งเป็นคนร้ายที่ก่อคดีร่วมกัน ยิงอาวุธสงครามและขว้างระเบิดใส่กลุ่มกปปส.ตราดจนมีเด็กเสียชีวิตสองคนและหญิงอีกหนึ่งคนรวมทั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนนั้นยังไม่สามารถระบุได้แม้จะอยู่ในคลองใกล้กับที่เกิดเหตุของนายณรงค์ที่ใช้ปืนยิงทหารพรานเสียชีวิตระหว่างเข้าจับกุมนั้นยังไม่สามารถระบุได้ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบเสียก่อน จากนั้นนายเชษฐาได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาสมิงได้รับทราบและเข้าทำการเก็บหลักฐานนำมาพิสูจน์ว่าปืนดังกล่าวเป็นกระบอกเดียวกันกับที่นายณรงค์ใช้ยิงทหารพรานจนเสียชีวิตหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องนี้พันตำรวจเอกจำลองบำรุงศิลป์ผู้กำกับการตำรวจภูธรเขาสมิงเปิดเผยว่าปืนกระบอกนี้แม้จะพบว่าอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุยิงทหารพรานเสียชีวิตแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้เพราะยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดได้รู้แต่เพียงว่าปืนได้ถูกใช้ก่อคดีมาแล้วจึงยังต้องรอการพิสูจน์หลักฐานจากกองพิสูจน์หลักฐานก่อน ส่วนเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทหารพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งบ่อไร่ได้นำกำลังทหารพรานเข้าร่วมปิดล้อมจับกุมนายณรงค์กระจ่างกลางผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปาระเบิดและยิงปืนใส่เวทีกปปส.ตราดแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดแต่ขณะทำการปิดล้อมนายณรงค์ได้ใช้อาวุธปืนลูกซองยิงอาสาสมัครทหารพรานวุฒินันท์ศรีประสิทธิ์จนเสียชีวิตหลังก่อเหตุนายณรงค์ได้หลบหนีการจับกุมจนปัจจุบันยังไม่พบตัวแต่อย่างใด
ขอความเจริญในธรรมท่านสาธุชนผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้โรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ซึ่งก็เป็นหนึ่งในจำนวน หนึ่งร้อย โรงเรียนทั้งประเทศไทย ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในสองโรงเรียนของจังหวัดตราด ได้จัดกิจกรรม ในโครงการ ซึ่ง รัฐบาลต้องการที่จะเน้นย้ำ ให้เยาวชนในชาตินะเริ่มต้นด้วยคำว่าสุจริต เพราะท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นแล้วว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน บ้านเมืองรู้สึกว่าจะ เราเจ็บป่วยกันด้วยเรื่องของความไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์เยอะมาก ดังนั้นดังที่ท่านได้เห็นเด็กๆนั่งที่อยู่ด้านหลัง เป็นนักเรียนของโรงเรียนเขาสมิงวิทยาคม ซึ่งโดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อที่จะตอกย้ำให้เด็กๆทราบว่า ประเทศเราที่เป็นมา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เราอยู่กันได้ และถ้าหากความซื่อสัตย์สุจริต หมดจากประเทศนี้ ซึ่งพื้นฐานก็คือหมดไปจากใจคน ความเป็นไปของชาติ เราจะไม่เหลือความเป็นชาติให้ชื่นชม น่าเสียดาย ว่าวันนี้ มีหลายๆภาคส่วน ที่เป็นมาแบบไม่สวยงามเลย ไม่ดีเลย ในส่วนของการของการทุจริตในชาติ แต่เราก็คงไม่นึกถึงอดีตแล้ว โดยการนำของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีนโยบายเร่งด่วนว่าภารกิจแรก ที่ควรจะต้องทำก่อน คือสร้างความซื่อสัตย์สุจริตให้กับคน และจะไปเริ่มที่คนโต ไม้แก่จะดัดก็คงจะเป็นเรื่องยากพอควร ท่านจึงได้สั่งตรงมาทางโรงเรียน เพื่อให้สร้าง เป็นลักษณะของกลุ่มคนขึ้นมาให้มีความซื่อสัตย์สุจริตเสีย ตั้งแต่อายุยังไม่มาก ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย อยากจะให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนา กับโครงการที่เป็นการเสริม ในส่วนของการที่จะมาแก้ปัญหาหลักของชาติ และปัญหาอื่นๆก็จะรองจากปัญหานี้ ซึ่งถ้าคนมีความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งในที่ลับตาคนก็ไม่โกงใคร ทั้งในที่แจ้ง ต่อหน้าคน ก็ไม่โกง เมื่อโตไป ไม่โกงก็ต้องเริ่มต้นไม่โกงตั้งแต่ยังเล็กๆฉะนั้นถ้าเรามาร่วมกัน ลำพังจะปล่อยให้โรงเรียนเป็นภาระอยู่เพียงลำพังคงไม่ได้ เมื่อกลับถึงบ้าน อาตมาอยากจะให้คุณครู อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ ได้เป็นได้เป็นคุณครูที่ทำงานต่อจากครู ซึ่งอย่ามามอบภาระในเรื่องของการดูแลลูกให้กับคนอื่น ถ้าจะบอกว่าลูกไม่ไหว้พระ ทำไมครูไม่สอน ถ้าเห็นลูกไม่เรียบร้อยอย่าตั้งคำถามว่าทำไมครูไม่สอน เวลาลูกขโมยเงินจากกระเป๋าแม่ อย่าถามว่าทำไมครูไม่สอนเพราะจริงๆครูก็มีหน้าที่สอนอยู่เพียงที่โรงเรียน แต่เมื่อกลับถึงบ้าน อยากจะให้พ่อแม่ทุกท่าน ได้กลับมามองเถอะว่าปัญหาทุกอย่างในโลก เราจะแก้ไม่ได้ด้วยลำพังคนเพียงกลุ่มหนึ่งแต่เราจะต้อง พยายามขยายคำว่าครูให้กลับไปอยู่ที่บ้านของเราทุกท่านด้วย เพราะจริงๆเมื่อนักเรียนจบจากที่นี่ จะหมดภาระในการดูแลของครูโดยนิติ แต่ทั้งโดยนิติและพฤติ ที่พ่อแม่ยังจะต้องรับภาระคือลูกของท่าน ถ้าวันนี้ เรา ไม่ร่วมกัน เราเชื่อว่าอนาคตของชาติ เราไม่น่าจะเหลือคนที่มีความซื่อสัตย์และความเป็นชาติก็จะหายไป วันนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ทุกท่านที่ชมรายการ เช้าๆอย่างนี้ เมื่อวานฝนก็ตกกระหน่ำกันเหลือเกินตั้งแต่เช้าจนเย็น หนาวนะ หนาวสำหรับคนบางคนที่รู้สึกสะทกสะท้านกับลูกของตนเองที่อยู่ในบ้าน หนาวนะ สำหรับลูกๆบางคน ที่อยู่กับพ่อแม่แล้วไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้เปิดใจคุยกัน วัยรุ่นไม่เข้าใจคนโต คนโต ก็คิดว่าตัวเองคือโตและไม่เข้าใจวัยรุ่น มีช่องว่างเล็กๆที่ทำให้พ่อแม่และลูก รู้สึกหนาวด้วยกันทั้งสองฝ่าย และจะยิ่งหนาวขึ้น เมื่อความสัมพันธ์ในบ้าน เกิดความขัดแย้งและแตกร้าวในครอบครัว อย่ากล่าวถึงความแตกร้าวที่ยิ่งใหญ่ในสังคมเลย เริ่มต้นจากรอยร้าวในครอบครัว รู้จักในการที่จะให้อภัย ซึ่งกันและกัน เด็กๆยอมผู้ใหญ่บ้าง ผู้ใหญ่ ก็ยอมลดลงมาให้เด็กๆบ้าง และเราจะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมนี้ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน โดยเฉพาะ เด็กๆโรงเรียน อะไรนะ เขาสมิงวิทยาคม เป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง และพี่ๆในชั้นม อื่นๆ ทั้งพี่สาวพี่ชายก็ต้องการให้น้องๆ เป็นคนมีความสุจริต ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ชมรายการ วันนี้ขอบุญจงรักษา ขอบุญจงคุ้มครอง ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วทั่วกัน เจริญพร
ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
โค้ชสองทีมประกาศเก็บสามแต้มเพื่อเก็บชัยชนะนัดแรกให้กับสองทีม หัวหน้าทีมบอกพร้อม ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด นายดุสิตเฉลิมแสน โค้ชทีมประจวบ เอฟ ซี นำนักเตะเดินทางมาซ้อมที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด หลังเดินทางมาถึง โดยการฝึกซ้อมเป็นการซ้อมเพื่อยืดกล้ามเนื้อ และสร้างพละกำลังมากกว่าการฝึกซ้อมอย่างจริงจัง โดยมีอดีตนักเตะตราด เอฟ ซี คือวุฒิชัย อสุชีวะ เดินทางมาลงฝึกซ้อมด้วย ท่ามกลางชาวตราดที่เข้ามาร่วมชมกว่า หนึ่งร้อย คน หลังการฝึกซ้อมเสร็จแล้ว นายดุสิตเฉลิมแสงกล่าวกับสื่อมวลชนที่เดินทางมาในครั้งนี้ว่าจำเป็นต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเตะรวมถึงกองเชียร์จึงได้สั่งให้ลูกทีมเล่นเกมบุกเพื่อเปิดโอกาสในการสร้างประตูเพิ่มขึ้นซึ่งนักเตะทุกคนมีความพร้อมในการเดินทางมาในครั้งนี้
เอฟซีก็ตั้งใจคือพยายามมีแต้มให้ได้ครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือมาเพื่อจะหวังหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยครับ ทุกคนก็กำลังใจยังเต็มที่ครับผมกำลังใจและสภาพจิตใจและทุกอย่างก็ยังโอเคครับผมพร้อมที่จะมาเก็บแต้มที่ตราด
ด้านกัปตันทีมประจวบ เอฟ ซี บอกว่าวันนี้เกมจะสนุกและนักเตะทุกคนมีความพร้อมรวมถึงมีขวัญกำลังใจที่ดี
ต้องการมีแต้มกลับบ้าน ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าให้สามแต้มก็ดี จะได้เป็นกำลังใจในแมตช์แรกที่ที่ถ้าถ้าเก็บสามแต้มได้ ก็ค่อนข้างจะครบหมดนะฮะ อันนี้โตโต้สามารถพี่หนูก็ก็คิดว่าน่าจะเล่นได้ละก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรทุกคนก็พร้อมเต็มที่ฟิตเต็มที่ครับมันเป็นเรื่องปกติอะมามามาเยือนเขามันก็ต้องต้องรัดกุมมากขึ้นนะต้องระวังตัวมากขึ้นครับแต่ก็ต้องก็ใส่เต็มที่ไม่มีไม่มีตั้งรับไม่มีอะไร
ด้านนราศักดิ์บุญเกลี้ยงโค้ชตราด เอฟ ซี ได้นำลูกทีมลงมาฝึกซ้อมเบาๆเพื่อคลายกล้ามเนื้อและฝึกแท็กติกในการเล่นกับประจวบ เอฟ ซี ซึ่งนัดนี้สุกิชิตะเซย่ามาร่วมฝึกซ้อมด้วยรวมทั้งไกรกิติอินอุเทนที่เดินทางไปสอบได้เดินทางกลับมาร่วมฝึกซ้อม นราศักดิ์กล่าวว่านัดนี้มีเป้าหมายเก็บสามแต้มให้ได้เป็นนัดแรกหลังพลาดมาแล้วสองนัดโดยนัดนี้ได้สุกิชิตะเซย่ากลับมาลงส่วนผู้รักษาประตูถูกใบแดงสองคนไม่เป็นปัญหาเพราะยังมีประตูมือสองที่ยังสามารถทำหน้าที่ได้รวมถึงอยากให้กองเชียร์เดินทางมาเชียร์ในสนามให้มากๆ
คือถามว่ากดดันไหมก็คงไม่กดดันนะครับ แต่เราก็ต้องการชัยชนะเพื่อต้องการสามแต้มแรกเป็นเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับของตราด ก็พยายามจะทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าฟุตบอลมันลงไปในสนามแล้วเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ทั้งนี้นั้นความด้วยความมุ่งมั่นของนักกีฬา นะครับด้วยการที่เรามีการเตรียมทีมมาตลอดสัปดาห์เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะพยายามเอาสามแต้มสามแต้มแรกให้ได้โอเคเซย่ากลับมาเดี๋ยวจะเช็คเอฟเออีกตัวหนึ่ง นะเพราะเอฟเอมีมีเจ็บมาจากเชียงใหม่เดี๋ยวจะเช็คเอฟเออีกทีหนึ่งถ้าถ้าเอฟเอไม่มีปัญหาก็ก็ก็ถือว่าความพร้อมก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ด้านสาลาฮูดิน อาเว กัปตันทีมบอกว่าเกมนี้ตั้งเป้าเก็บสามแต้มให้ในบ้านให้ได้ซึ่งนักเตะทุกคนมีความพร้อมในการลงสนามส่วนผู้รักษาประตูไม่มีปัญหาสามารถทดแทนกันได้
ก็พรุ่งนี้เกมประจวบในบ้านก็ คาดหวังสามสามคะแนนนะในบ้านเพราะว่าเราไปพลาดสองสองเกมแล้ว เอาพรุ่งนี้เล่นในบ้านความพร้อมในทีมผมว่า ค่อนข้างที่สมบูรณ์มากฮะ ว่าน้องๆทุกคนก็กระหายอยากจะได้สามแต้มมาทุกคนนะว่าพรุ่งนี้น่าจะเก็บสามแต้มให้แฟนบอลชาวตราดได้ happy กันทุกคนนะ
วิเคราะห์เกมตราด เอฟ ซี เปิดบ้านรับประจวบ เอฟ ซี ตราด เอฟ ซี มีลุ้นเก็บ สาม แต้มนัดแรก เกมนัดนี้ตราด เอฟ ซี เล่นในบ้าน โค้ชเกลี้ยงนราศักดิ์บุญเกลี้ยง จัดเต็มแน่นอนเพื่อต้องการเก็บ สาม แต้ม แดนหน้าจะมีทั้งไกลกิติ อินอุเทน ที่คราวนี้จะมีสุกิชิตะเซย่า ดาวยิงชาวญี่ปุ่นที่เจ็บได้จะลงนัดนี้ ซึ่งจะมีเอฟเฟโอบาเดลงเล่นด้านขวา ยุนซีโฮจะเล่นด้านซ้าย ส่วนกองกลางยังคงต้องพึ่งสุไรมาน อเวอจิ ไพศาลแสงอรุณและ สาลาฮูดิน อแว ลงเล่น ส่วนแดนกลางนั้น จะส่งเกลิกพงษ์บุญสิทธิ ธนาทิพย์ พยัคฆ์พฤกษ์ ธนพลอุดมลาภที่จะยืนเป็นปราการ และนัดนี้ผู้รักษาประตูก็คือสิทธิพงษ์แสงกล้าประตูมือสอง ที่ต้องทำหน้าที่ในนัดที่หลังชัยพรอุตตมรัตน์และภควัฒน์หัตถาพงศ์ถูกใบแดงไม่สามารถลงเล่นได้ ส่วนทีมเยือนอย่างประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายที่โค้ชดุสิตเฉลิมแสนต้องจัดนักเตะที่ดีที่สุดเพื่อลงแย่งแต้มกลับบ้าน มีทั้งวุฒิชัยอสุชีวะอดีตนักเตะตราด เอฟ ซี ชูเกียรติฉิมวงศ์หรือนนทพันธ์เจียสถาวงศ์และสามารถเพชรหนู พร้อมดาวเตะต่างชาติอย่างมุนเช อัลริดที่จะมายิงประตูของตราด เอฟ ซี ในนัดนี้ แม้ผลงานล่าสุดจะพ่ายสงขลายูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสอง แต่ใช่ว่าจะทำให้นักเตะทุกคนหมดกำลังใจ ซึ่งแผนการตั้งรับและสวนกลับโดยใช้วิทยาอสุชีวะเป็นตัวป่วนแดนหลังน่าจะได้ผล เพื่อเป็นการทดสอบผู้รักษาประตูของตราด เอฟ ซี ซึ่งรูปเกมนั้นโค้ชเกลี้ยงน่าจะสั่งลูกทีม เปิดเกมบุกใส่ทีมเยือนเพื่อเก็บสามแต้มต่อหน้าชาวแฟนตราด เอฟ ซี แต่อย่าประมาททีมประจวบ เอฟ ซี เด็ดขาด เพราะโค้ชดับดุสิตเฉลิมแสนน่าจะมีทีเด็ด จังหวัดตราดร่วมกับกลุ่มธีรเก้าจัดแข่งขัน อัลตร้าเทรลอันซีนเกาะช้าง สองพันสิบห้า ส่งเสริมให้เกาะช้างเป็นสนามแข่งวิ่งเทรลระดับนานาชาติบริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนวัดสละเพชร ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด แมคโครตราดมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน สี่สิบหก ทุน เน้นระดับมัธยมต้นมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงที่ห้างแมคโครสาขาตราดนายปรีดีภูศรีน้ำ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตราด เป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาตราด ที่จัดขึ้นโดยนายสมนึกแก้วสุขศรี ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทสยามแมคโครจำกัดสาขาตราดที่จัดขึ้น นายสมนึกกล่าวรายงานว่าการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่จัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกหลังจากที่แมคโครเข้ามาดำเนินกิจการในพื้นที่จังหวัดตราดโดยได้ระดมทุนจากผู้บริหารและพนักงานในทุกสาขาซึ่งได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีซึ่งเดิมทีตั้งใจจะมอบให้ทุกระดับชั้นแต่มองเห็นว่าระดับมัธยมต้นน่าจะมีความสำคัญมากกว่าเนื่องจากนักเรียนจะได้นำไปใช้ในเรื่องของการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด นายปรีดีกล่าวว่าต้องขอบคุณแมคโครที่เห็นความสำคัญของการศึกษาพร้อมกับกล่าวกับนักเรียนว่าขอให้ทุกคนนำทุนการศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์และตั้งใจเรียนและขอให้สำเร็จแล้วให้สำนึกรักบ้านเกิดกลับมาพัฒนาจังหวัดตราดต่อไปสำหรับทุนการศึกษาที่มอบในวันนี้มีจำนวน สี่สิบหก ทุนทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดตราดร่วมกับกลุ่มธีรเก้าจัดแข่งขัน Ultra Trail Unseen เกาะช้าง สองพันสิบห้า ส่งเสริมให้เกาะช้างเป็นสนามแข่งวิ่งเทรลระดับนานาชาติบริเวณสนามฟุตบอลโรงเรียนวัดสละเพชร ตำบลเกาะช้างใต้ อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดกิจกรรม Ultra and Trail Unseen เกาะช้าง สองพันสิบห้า หรือการจัดกิจกรรมแข่งขันวิ่งระยะทางมากกว่าระยะมาราธอน ที่ทางจังหวัดตราดร่วมกับกลุ่มทีละก้าวร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เกาะช้างเป็นสนามวิ่งแข่งเทรลระดับนานาชาติ โดยมีนายบัญชาวัฒนชัยนายอำเภอเกาะช้าง พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาแข่งขันวิ่งเทรล ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า แปดร้อย คนร่วมในกิจกรรม โดยการนี้มีการหารายได้จากการจัดการแข่งขัน เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดสละเพชร จำนวน สิบ ทุน ทุนละ สองพัน บาทอีกด้วย สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์เกาะช้าง ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีความหลากหลายสำหรับนักวิ่ง ทั้งป่าไม้ที่สมบูรณ์ ภูเขาลำธาร ป่าชายเลนและชายหาด ซึ่งน้อยสถานที่ที่จะได้เจอและสัมผัสสถานที่เหล่านี้ในที่เดียวในลักษณะ Green Running ซึ่งพบว่าสามารถดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติได้ สำหรับกิจกรรมนั้นมีการแข่งขันเป็น สาม ช่วงระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร สามสิบห้า กิโลเมตร และ หกสิบหก กิโลเมตร เริ่มทำการปล่อยตัวนักวิ่งตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา รุ่นระยะทาง สามสิบห้า และ หกสิบหก กิโลเมตร พร้อมกัน เนื่องจากต้องใช้เวลาในการวิ่งประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง ส่วนในรุ่นระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร จะเริ่มปล่อยตัวนักเตะในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที และใช้เวลาในการวิ่งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง อย่างไรก็ตามการจัดกิจกรรมหากประสบความสำเร็จ จะเป็นตัวติดตลาดของนักวิ่งได้ และจะเป็นการส่งเสริมให้พื้นที่เกาะช้าง ของจังหวัดตราดนั้นเป็นที่น่าสนใจ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง